โอ้
เดี๋ยวเตี้ยหรอวะ
ต้มเป็ดครับ
มีแต่มาถวยออกไปติ เอาเข้ามาซะ เอาเข้ามา
ว้าว ดู ดู ดู
มีแต่มาถ้วยไหมหนูเนี่ย เออ
สุดยอดนะครับ ต้มเป็ดครับ ลุงดีแท้ มาทานครับพี่น้อง มาพี่น้อง น้ำแจ่ว
ชัดเจน ชัดเจน
ลาบเป็ด มันเป็นลาบหมู ลาบเป็ดครับ ทีมงานเข้มแข็ง
กลางนาไป ไปผู้กลางไหม ก่อนที่ลงไปหานั่นไหม
อ๋อ อยู่หลังเรียนไหม เขาเรียนรุ่นนี้น่ะ น้ำมันขึ้น
ทำเทรม โอ้โห วันนี้มีเมนูอะไรเนาะ ตำถั่วนะครับนั่น
นี่อะไรเนี่ย
เชฟทิวอีกแล้วนะครับ เมื่อวานส้มตำผัก
ที่ไหน ลงไปที่เขาอยู่แน่ที่บ้านข้าวเหนียว
ลาบ ว้าว
ข้าวเหนียวแม่คุณแม่เนี่ย มันบ่ขึ้นมากินหรอ
ใส่พี่น้อง บำรุงดีแท้
เอามากันลงไป เอาขึ้นมานำหมดเลย มันขึ้นมา
ตลอด
ปรุงลาบ ปรุงลาบ
มักปั่นพวกที่เขาแตก
ลาบหมู
เงินแบบไปเผางานมาครับ บ่ได้เอาไปแบ่งเขาไป
เชฟมน
กับพ่อเจ้า พ่อเจ้าหลาย
ตำถั่ว เชฟทิวอีกแล้วนะครับ
มันเช่าบ้านอยู่กับผัวมันได้รถสีชมพูนะ
สี่ประตู กินกันนะครับ
หัวมันเหลี่ยม
บำรุงดีแท้
ขาวๆนวลนี่
โอ้
เดี๋ยวเตี้ยหรอวะ
ต้มเป็ดครับ
มีแต่มาถ้วยออกไปติ เอาเข้ามาซะ เอาเข้ามา
ว้าว ดู ดู ดู
มีแต่มาถ้วยไหมหนูเนี่ย เออ
สุดยอดนะครับ ต้มเป็ดครับ ลุงดีแท้ มาทานครับพี่น้อง
เอาไว้
ว้าวว้าวเสร็จแล้วนะครับ
ถวยมาพ่อ
นี่มี ทอดปลา
มันโพดเอียนมือนั่น
ต้มเป็ด
เงายางี่เงา
ลาบเป็ด
โอ้ยจะออกมาหลายเดี๋ยวใช่ได้เขาจะได้หนีน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยว
ลุงดี
ไปใส่มือรุ่นน้ำมันบ่มี
แพร่
เขาวันนี้สั่งออก
ยอดสุดยอด มามาพี่น้องกินของกัน
เพิ่นไปใส่แล้วเพิ่นคิดได้มากเถอะพอดีเอ้ยไงมันโยโยโยมาหาแม่มาหาแม่
เอานี่ไปเอาปากกานี่เด้อนี่ตักไปเลย
หลังเรียนนะ หลังเรียนนี่
มาพี่น้องยอมแสง
ชัดเจนชัดเจน
เป็ดลาบเป็ดมันจะลาบหมูลาบเป็ดครับ ทีมงานเข้มแข็ง
มันย่างตึกไปไหน มันย่างกว่าอะไรหรอต้องก่อน
เมื่อก่อน กลาง
ครับ
กลางละนาไฟ
ไฟไฟ
ไฟผู้กลางไหมก่อนที่ลงไปหามันนวลไหม
บ่อยู่หลังเรียนไหม เขาเรียนรุ่นนี่น่ะน้ำมันขึ้น
อ่ะไม่ไง
น่าช่วย
มันตื้ออยู่ข้างไฟ
มีส่วนที่เรา ฮะมีส่วน
โอ้มีคน
มันห่อนด้วย
มีหอนด้วย
เนาะ มันห่อนอยู่ ว่าของใช้เกลือมีเนี่ย ตายเยอะ เข้มเลย ตายแล้วลูก
อาจารย์ฝากมา
เหลืองอี
ให้ผู้อื่นครับ
มาตีมาเยอะกินเขา มา
เอิ้นบักปี
บ่บ่ถวยก่อน ก่อนมา
หลายวันต้องตายวันคือลั่น ตายวันก็หลายวัน
หลายหลายครับมันรอบเดือดเดือดมากมันเลย
เปิดวันนั้นเปิดเปิด
อืม
ไม่ตีเลยนะมันบอก
ตั้งแต่ไปจักจุดโมง
ไปหาโมงครับ เดี๋ยวเบิ่งรถก่อน
นี่ เอาถุงโฟมมั้ย
ไม่ใช่หรอ หลังเลยมันจะไปล่อง
มา
เลยบ่อยากขึ้นเหล่าไป ไปล่องรถ เป็นลืมมารับรถเลยครับ
มึงเครื่องปรุงอ่ะ
มันจะแก่
เอาไว้แม่กิน
มาก
ง่ายขึ้น
เดี๋ยวยังเก็บอะไรเลย
นี่แหละ ทีมงานเข้มแข็ง
ตักเด้อ
ลาบเป็ดต้มเป็ดตำถั่วทอดปลาว้า
ขนาดเต้บอลที่สนาม
กินหลายๆคนแห่งแซ่บพี่น้อง
อ้อมอ้อมอ้อมคนมาเรียนออกมา
มาเด้อ
ไหนมันมามันยังไม่ปากมันน่ะ
ที่
ของหวาน
กินแล้วบ่บักน้อยๆน่ะ ฮะ โอ้จะกินบักแตง ดีแล้วแบบคือสั่งอ้อมบ้านเลยเด้ เฮากินหยังสอนลูกให้กินนั่น เบิ่งกันนั่น ลองผ้าพี่น้อง
ไอ้หอดกินสุ่มพักมันกินอะไร
ลุงดีแท้อิ่มแล้วบ่ตูน อิ่มไว้เถอะวะ อ่ะ
เขาให้อย่างนี้
ว่ามันเป็นจะย่านของทางเที่ยวฟังพี่ไปครับ
พวกว่า เขาไปพูดเกี่ยวแล้วเขาเลี้ยวซ้ายไปไปติดฟังพี่ หามานู่น
ล้วนแมวไปยามน้ำ
ก็เนี่ยไปเป็นหมู มันนั่งขายรถบัส
เรื่องราวยังไม่ได้ยาม
มันเป็นโพงเป็นอะไรแม่ง
มันเป็นทางโค้งใหม่ขึ้นเต็มเลย
ผู้ชายมันหลาย
งูเหลี่ยมหลาย
งูมันไม่ยากหรอก
นกบินออกมามันเรียกอะไรดิ นกบินออกท่าใหม่นะคือว่างูมันเห็นมาหน้ามันอยู่เห็นมันงูมันเห็นเรื่อย มุดเข้าไป
นี่ไปน้ำกันหากินเขาแดก ไม่หางูนี่บ่ เดี๋ยวไปปลาซุ่มจ้อยแล้วก็บ่ไปอีให้เราไปจังไดแล้วก็บ่ไป เนี่ยเขาย่านนี่เขาแดก
ย่านดีดิ
เออ เขาย่านเนี่ย
ไม่ได้เขาไม่ถือกันแล้ว
แม่นเขาย่านเนี่ยเขาแดก
กินเขากินเขาพี่น้องข้าวเที่ยง มาเด้อกับทีมงานเข้มแข็ง ลาบเป็ดต้มเป็ดตำบักทั่ว ทอดปลา แซ่บเป็นแซ่บกินหลายคน
คือว่าน้องมันทางรัด
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาบเป็ดต้มเป็ด โอ้ ปลาทอดนะครับปลาจากแม่น้ำชีนะครับ มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับกับทีมงานเข้มแข็งอีกแล้วนะครับวันนี้มีคนเยอะหน่อย ก็มีเมนูพิเศษนะครับ คลิปหน้า ลุงต่ายจะพากินพาเที่ยวพาทำกิจกรรมที่ไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ เกลี้ยงเหลือแต่โต๊ะ <laughs> เรียบร้อย